ได้เยอะเหมือนกันนะ ถ้าคลิปไหนปังๆ ภาพไหนปังๆ ก็ได้เยอะนะ ภาพใดที่หมู่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นชอบ ขอเวลาอีก 5 นาทีนะคะ ขอเวลาอีก 5 นาทีค่ะ ครบชั่วโมง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ มาให้กำลังใจ <laughs> หิว หิว <laughs> ยายอ้วนลง เวลาลงคลิปเขาให้ลง เขาไปลงในกลุ่มก็ได้ ลงในกลุ่มนำพร้อม เขาสิมีกลุ่มให้ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ลูกหลานสุผู้สุคนเด้อ มาส่งกำลังแรงใจให้ยายอ้วน ขอบคุณหลายๆ เดียวเขาก็ผ่านไปแล้ว <laughs> น้องแขเขาเก่ง <laughs> เขาเก่ง ไหลมาเทมานะ เหรียญไหลมาเทมาจ้า ดวงตาแล้วนะคะ ตอนนี้ 4 ล้านดวงตาแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้ สู้ๆ ยายอ้วนก็เป็นไข้เป็นหนาวมากัน บ่ได้หยุดคือเก่า ลุกขึ้นมาคือเก่า ทำไมหน้าดำจัง
หน้าดำคร่ำเครียด
<laughs> พ่อใหญ่บอกหน้าดำคร่ำเครียด ล้างหน้าหน่อยสิ หน้าจะได้ขาวๆ หน่อย ขอเอาให้มันครบเกณฑ์ครบหยัง ขอหมู่ขอพวกให้มันครบเกณฑ์ ก็สิได้ สิได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เขามาก น้องน้ำไปแล้ว ไปแล้ว 5 ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ มื้อนี้มาก น้องน้ำไปแล้ว ไปแล้ว 5 ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ มื้อนี้ว่าแต่เงินสิบ่ออก แต่ว่าเสียงมันดังในโทรศัพท์แล้ว เอาเงินออก ยายอ้วนไปได้ขนม บ่มีขนมกิน ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันกดไลค์ ช่วยกันคอมเมนต์ เพื่อนมาหาเรา เรากลับไปหาหมู่มีพวก คันบ่มีหมู่มันก็เหงาเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ต้องมีเพื่อนนะคะ ต้องมีเพื่อนนะคะ เพื่อนคุยแก้เหงา ขอบคุณมากๆ ค่ะ มากินขนมนำยายอ้วนเด้อจ้า ยายอ้วนมีขนมกินวันนี้ ออกไปซื้อขนม ไปฮอดไสแล้วเนาะ พี่กันอ่ะ การเชื่อมต่อช้าอีกแล้ว อันใดมันก็ต้องฮู้ด้วยโตของเจ้าของเองนำ เฮาก็ศึกษา สวัสดีจ้า คนสวย สวัสดีค่ะ สู้ๆ ยายอ้วนก็เป็นไข้เป็นหนาวมากัน บ่ได้หยุดคือเก่า ลุกขึ้นมาคือเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าบอกมากไม่ได้เหรอน้องแข <laughs> ยายอ้วนไม่ค่อยๆก็มีแต่เพื่อน เพื่อนของเรานั่นแหละ บางคนเขาไม่ว่างเขาก็ไม่มา บางคนเขาไม่ชอบเขาก็ไม่กด ว่าเราลงคลิปน้อย นี่คุณลงคลิปน้อย คลิปน้อยแล้วก็มีเพื่อนติดตามน้อยนะ เราก็ต้องจะมันผิดกฎเขาแล้วมันเลยแล้ว มันเลยกฎเกณฑ์เขาแล้ว ถ้าติดตามได้ นะคะ บอกให้ไปนำพี่น้อง ศึกษาไปด้วยแล้วก็รู้ด้วยตัวเองด้วย ถึงจะบ่บอกคนอื่นได้นะคะ ถ้าบ่คันบ่หูโดยรับมากค่ะ ให้กำลังแรงใจกันไป สู้ๆกันไป เพื่อนให้ ได้เยอะเหมือนกันนะ ถ้าคลิปไหนปังๆภาพไหนปังๆก็ได้เยอะเหมือนภาพใดที่หมู่เพิ่นเห็นหลักเพิ่นชอบ ก็สู้ๆกันไปจ้า สู้กันไป สู้กันไป เฮ็ดตามกฎตามเกณฑ์เขา อีก บ่ดนก็ มาเก็บนาทีมาเก็บนาที เป็นการยืนยันตัวตนที่ โอเค โอเคนะคะ แล้วอีกอย่างมากเลย <laughs> เยอะแบบ ตอบไม่ทัน ตอบไม่ทัน เพราะ ถ้ายิ่งลงคลิปไปเยอะ ลงคลิปไปเยอะก็คลิปนั้นคลิปนี้หิว <laughs> ไปหอดใจแล้วเนาะพี่มากเลย <laughs> เยอะแบบ ตอบไม่ทัน ตอบไม่ทัน เพราะ ถ้ายิ่งลงคลิปไปเยอะ ลงคลิปไปเยอะก็คลิปนั้นคลิปนี้ว่างามอยู่ งามอยู่แต่ว่าทนความหนาวไม่ไหวนะคะ ยายอ้วนเป็นคนที่หนาวมาก มันหนาวแบบ หนาวสะบั้นเข้าไป มาเด้อพี่น้องกินขนมนั้นยายอ้วนเด้อ จ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆ5 ล้านดวงตานะคะ5 ล้านดวงตา กินบางนั้นบางนี้ก็เบื่อแล้ว เขาไปในเซเว่นกับบ่ได้ขนมออกมาจักอย่าง บ่มีแนวมัก เลยออกสุผู้สุคน จะหอใจแล้วนะจ้า ยายอ้วนก็ค่อยกระเติบกระเติบไปละพี่น้อง ไปสาๆไปบ่ไหวไปก็ขอโทษขออภัย พยายามสิไปให้ฮอดหมดสุบ้านนะจ้าเด้อ ยายอ้วนก็พยายามอยู่ เพราะว่าหมู่มาหลายหมู่มาหลายถ้าเป็นอันกันบ่บอกภาษาไทยยายอ้วนยายอ้วนอ่านบ่ออกนะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า มาส่งกำลังแรงใจให้ค่ะยินดีต้อนรับมากค่ะ โอ้การเชื่อมต่อกับวาซ่าอีกแล้ว ช้าจังใดใส่สองว่าเราลงคลิปน้อย นี่คุณลงคลิปน้อย คลิปน้อยแล้วก็มีเพื่อนติดตามน้อยนะ เราก็ต้องจะกัน อ่ะ การเชื่อมต่อช้าอีกแล้ว อันใดมันก็ต้องฮู้ด้วยโตของเจ้าของเองนำ เฮาก็ศึกษา แล้วก็คลิปยาว คลิปสตรีม 2 นาทีกว่าขึ้นไป หรือ มันคนบ่เห็นหลายเด้ ก็เห็นแต่หมู่เจ้าของนั่นแหละ เห็นแต่หมู่เจ้าของแหละ คนเพื่อน เป็นอยู่อย่างนี้ เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะคะ เป็นอยู่อย่างนี้ จ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนมาให้กำลังใจจ้า มา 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 กินไม่อร่อย กินเจ้าไหนก็กินเจ้านั้น ถ้าเจ้าอื่นๆ มันจะผิดแปลกกันไปทันที หมู่มีพวก คันบ่มีหมู่มันก็เหงาเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ต้องมีเพื่อนนะคะ ต้องมีเพื่อนนะคะ เพื่อนคุยแก้เหงา จ้า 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 รอยายอ้วนด้วยนะคะ รอยายอ้วนด้วยนะคะ น้องแขคนสวย น้องแขคนไลฟ์ เดือนเคยไป ยายอ้วนก็ได้ไปเนาะ มีน้องนงพาไปเที่ยว มีหม่องหั้นหม่องนี้งามๆ น้องนงก็พาไปเที่ยวแล้ว กับน้องสาวต่างประเทศ ยายอ้วนไม่รู้ชื่อ <laughs> ชื่ออะไร <laughs> ไม่รู้จัก ผ่านแล้วน่ะนะ แล้วก็สิแชร์ออกไป ก็สิมีคนเขามากดไลค์กดหยังให้หลาย บางเทื่อเขาบ่ได้คอมเมนต์อยู่หน้าเฟซเฮาดอก เฮาสิไปเบิ่งข้อมูลเชิง จะให้ครบอยู่ แต่ไปบ้านไหนยังไม่ถึง ยังไปไม่ถึงก็ขออภัยด้วยนะ อิหยังไปก็มีแต่หมู่มาให้กำลังใจเนาะ มีแต่หมู่แต่พวกมาให้กำลังใจ ก็เลยบ่แล้วจักเทื่อ ว่าสิพยายามตอบอันแล้ว น้องแข น้องสาวคนสวยก็ผ่านแล้ว น้องน้ำเขาก็ผ่านแล้ว แล้วก็มาผู้ใดหิวก็มา บ่หวง บ่หวง ผู้ใดหิวมา ให้กินหมดทุกคนเลยจ้า ผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้าเด้อ หาหมู่ให้ครบ แล้วสิได้ไปนำเขาไปให้ฮอด เอามาคือเชื่อมต่อช้า ช้าจังใด ใส่ตั้งสองอย่างพุ้นเด้เนี่ย เอามาให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆ น้องกู๊ดลักกี้บอกดวงตาแล้วนะคะ ตอนนี้ 4 ล้านดวงตาแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้ ฮอดไสมาไสเลย ไปไสมาไสเลย ก็สู้ๆ กันไปจ้า สู้กันไป จังใดก็ได้เล่น ไม่รู้อ่ะ เขาว่ายายอ้วนบางทีก็ดูไม่เป็นอ่ะ น้องแข มันคนบ่เห็นหลายเด้ ก็เห็นแต่หมู่เจ้าของนั่นล่ะ เห็นแต่หมู่เจ้าของแหละคน แซ่บอยู่ สมราคาเขาอยู่ดอก ขยันเข้าไว้ยังไงมันก็ได้ ยังไงก็ได้ ไม่หนีไปไหนหรอก ความสำเร็จมันอยู่ที่ความขยัน จ้า ยายอ้วนให้กำลังใจตัวเองทุกวัน แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆ ที่ยังไม่ผ่าน เรามาจับมือไปด้วยกันนะคะ ทุกๆ ขยับขยับตามเพื่อน <laughs> ขยับขยับตามเพื่อน <laughs> ผ่านเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เมื่อไหร่เมื่อนั้นจะให้ครบอยู่ แต่ไปบ้านไหนยังไม่ถึง ยังไปไม่ถึงก็ขออภัยด้วยนะ ขอมากกะเบื่อพุ้นนะ สั่งขาหมูมาเมื่อวานนี่กะเบื่อ บ่แซ่บ มันไม่ใช่เจ้าเดิม มันเป็นเจ้าอื่น เจ้าเดิมไม่มาขาย เจ้าอื่นมาก็หิว <laughs> ไปฮอดไสแล้วเนาะ พี่เดิมสู้เหมือนเดิม